ทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่ากกต.ควรจัดการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดซึ่งรัฐบาลพร้อมสนับสนุนในทุกด้านครับขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ครับส่วนใหญ่ก็ร่วมแต่งชุดดำไว้ทุกข์ให้กับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ยังคงใช้โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นสถานที่จัดการประชุมโดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานซึ่งยังคงต้องนั่งรถเข็นแม้อาการบาดเจ็บจากเอ็นข้อเท้าฉีกจะดีขึ้นแต่แพทย์ยังไม่ให้ลงน้ำหนักเท้ามากจนกว่าอาการจะหายขาด ขณะที่รัฐมนตรีนะครับที่เข้าร่วมการประชุมวันนี้ส่วนใหญ่ยังแต่งชุดดำเพื่อแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ไว้ทุกข์ให้กับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้มีมติคืนตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ให้กับนายถวิลเปลี่ยนศรีตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดโดยสลับตำแหน่งให้พลโทภราดรพัฒนถาบุตรมาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำแทน ขณะที่กระทรวงคมนาคมจะเสนอต่ออายุโครงการรถเมล์ฟรีออกไปอีกหนึ่งเดือนที่จะสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนจากปัญหาค่าครองชีพ นอกจากนี้ยังคาดว่าที่ประชุมจะมีการหารือสถานการณ์บ้านเมืองและท่าทีรัฐบาลจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้การเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ โดยนายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้การเลือกตั้งวันที่ สอง กุมภาพันธ์เป็นโมฆะว่าการดำเนินการทุกอย่างขึ้นอยู่กับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ทั้งเรื่องของกำหนดระยะเวลาและวันเลือกตั้งเพราะกกต.เป็นหน่วยงานหลักในการจัดการเลือกตั้งซึ่งรัฐบาลมีหน้าที่เพียงเสนอพระราชกฤษฎีกาเท่านั้น และส่วนตัวเห็นว่าควรมีการจัดการเลือกตั้งโดยเร็วเพื่อให้มีรัฐบาลใหม่ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเพราะหากรัฐบาลไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็เหมือนกับเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐบาลพร้อมสนับสนุนในทุกด้านเพื่อให้เกิดการเลือกตั้งโดยไม่จำเป็นต้องรอให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติเพราะผู้ชุมนุมนั้นไม่มีท่าทีที่จะยุติการชุมนุมครับ
รายละเอียดการกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยหลักแล้วจะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกฤษฎีกาฉบับใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี้เนี่ยนะครับ ผู้ที่จะรักษาการตามพระราชกฤษฎีกาก็คงจะเป็นเพียงประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพียงผู้เดียวเหมือนกับพระราชกฤษฎีกาในลักษณะที่มีการเลือกตั้งที่ไม่ได้เกิดแห่งการยุบสภาในครั้งแรกคือถ้าบอกว่าสถานการณ์จะต้องคลี่คลายเมื่อใดเนี่ยไม่มีใครทราบเนื่องจากว่าผู้ชุมนุมคัดค้านยังมีเงื่อนไขที่ลักษณะที่ไม่มีการลดแนวทางในการที่จะเสนอนั่นก็คือจะมีการปฏิรูปโดยมีรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ดังนั้นแนวทางที่จะเป็นไปตาม บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็คือจะต้องจัดการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้มีรัฐบาลตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับ
นายวราเทพกล่าวอีกนะครับว่าการปฏิเสธนายกรัฐมนตรีคนกลางไม่ใช่การแสดงท่าทีแข็งกร้าวของรัฐบาลแต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาภายหลังซึ่งทุกคนต้องช่วยกันยุติสิ่งที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญครับ